เก้าเทพเจ้าที่เน้นมูเรื่องความรักโดยเฉพาะ หากเพื่อนๆมีอาการเหงา มีปัญหาเรื่องความรัก เพิ่งอกหักโสดมาไม่นาน หรืออยากจะมีคนรู้ใจกับเขาสักทีนะครับ วันนี้ผมมีทริคดีๆ เป็นตัวช่วยขอพรเรื่องความรัก กับเก้าเทพเจ้าและพระโพธิสัตว์ประทานพรเรื่องความรัก ที่รวมทั้งไทย จีน ฮินดู ทิเบต พม่า แต่ก็ไม่ได้ห้ามนะครับ ถ้าคนจะมีคู่จะไปมูเสริมรัก ให้ขาเตียงแข็งแรง ก็ไม่ว่ากัน เทพองค์ที่หนึ่ง พระแม่อุมาเทวี พระแม่อุมาเทวี หรือว่าปารวตีเทวีแห่งพลังอำนาจยิ่งใหญ่และบารมี พระแม่ผู้เป็นใหญ่เหนือสิ่งอื่นใด หากมันบูชาพระองค์อย่างสม่ำเสมอ พระองค์จะประทานพรบารมี สมปรารถนาทุกประการสำหรับคนมีคู่มีครอบครัว พระองค์จะประทานพรด้านความผาสุกในการครองเรือน ทำให้ครอบครัวเปี่ยมสุขเทพองค์ที่สอง พระแม่ลักษมี พระแม่ลักษมีเป็นเทวีแห่งความงดงาม ร่ำรวย อุดมสมบูรณ์ เป็นเทพีในศาสนาฮินดู ถือกำเนิดจากมหาสมุทร โดยเป็นเทพแห่งความร่ำรวย โชคชะตา และก็ความรัก เทพองค์ที่สาม พระตรีมูรติ พระตรีมูรติ มหาเทพผู้ยิ่งใหญ่ เพราะมีศักดิ์สูงสุดในศาสนาพราหมณ์ เนื่องจากเป็นการรวมกันของมหาเทพที่ยิ่งใหญ่ถึงสามพระองค์ด้วยกันคือ พระพรหม พระวิษณุ พระศิวะ ผู้ประทานความสมหวังทุกประการ รวมถึงด้านความรัก การบูชาเพื่อขอพรในเรื่องของความรัก เทพองค์ที่สี่ พระกฤษณะและนางธาราเทวี พระกฤษณะเทพแห่งความเมตตา อ่อนโยน และความรัก เป็นเทวะองค์หนึ่งในศาสนาพราหมณ์ฮินดู โดยถือเป็นรูปอวตารของพระวิษณุ พระกฤษณะจะขึ้นชื่อเรื่องการของเป็นนักรบและนักรัก ส่วนพระนางธาราเทวี พระองค์เป็นภรรยาที่ซื่อสัตย์และรักพระกฤษณะสุดดวงใจ เทพองค์ที่ห้า เหลียวซี่เหล่าหลิน เทพเหยียวซี่เหล่าหลินหรือเหยี่ยวเหลา หรือผู้เฒ่าใต้แสงจันทร์ หรือได้รับสมญานามว่ากามเทพจีน เป็นเทพผู้บันดาลความรัก ความเชื่อเรื่องการแต่งงานของชาวจีน มือหนึ่งถือด้ายแดง มือหนึ่งถือคองไม้เท้า แขวนสมดุลรัก ชาวจีนเชื่อว่าหากผูกด้ายแดงใต้ต้นวาสนาในศาลผู้เฒ่าจันทรา และถ้าเก็บกิ่งไม้เล็กๆ พกติดตัวไว้จะทำให้คนโสดจะได้เจอกับคู่แท้ที่เหมาะสมกัน ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วจะทำให้ชีวิตราบรื่น ส่วนใหญ่จะนิยมไปไหว้ที่วัดหวังตาเซียนที่ฮ่องกง ในเมืองไทยที่ศาลเจ้านาจาจังหวัดชลบุรี เทพองค์ที่หก เจ้าแม่สร้อยดอกหมาก ศาลพระนางสร้อยดอกหมากตั้งขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์ความรักระหว่างพระเจ้าสายน้ำผึ้งและแม่นางสร้อยดอกหมาก และศาลแห่งนี้ยังเป็นเครื่องยืนยันว่าความสัมพันธ์แน่นแฟ้นระหว่างไทยและจีน ศาลพระนางสร้อยดอกหมากอยู่ที่วัดพนังเชิงวรวิหารจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งศาลเจ้าแม่สร้อยดอกหมากด้วยสถาปัตยกรรมแบบจีนหน้าศาลมีอักษรไทยและจีนเขียนว่าเป๋ยเหนียงหากแปลแยกจะหมายความว่าหญิงสาวผู้โศกเศร้าแต่ถ้าแปลรวมกันจะแปลได้ว่าพระแม่ผู้เปี่ยมเมตตาถึงแม้เรื่องราวของพระนางสร้อยดอกหมากจะจบด้วยความเศร้าโศกแต่ก็มีผู้คนที่มาสักการะขอพรอยู่ไม่น้อยเนื่องจากพระนางสร้อยดอกหมากเป็นผู้ที่รักเดียวใจเดียว พระโพธิสัตว์องค์ที่เจ็ดพระนางอารยาตาราหรือพระเทียนราพระนางตาราเขียวผู้ช่วยปัดเป่าอุปสรรคและความทุกข์ปกป้องคุ้มครองสรรพชีวิตไว้ในอ้อมกอดอันเปี่ยมด้วยความรักซึ่งพระนางทาราหรือตาราคือพระโพธิสัตว์ในพุทธกายมหายานซึ่งปรากฏในรูปของเพศหญิงเชื่อกันว่าพระนางทาราคอยเฝ้าช่วยเหลือสรรพสัตว์โดยได้รับความนับถืออย่างมากในแถบทิเบตและมองโกเลียเทพองค์ที่แปดยานาคย่านาคหรือแม่นาคชื่อโด่งดังในเรื่องของความรักและความจงรักภักดีในความรักและความรักเดียวใจเดียวของแม่นาคจึงทำให้เกิดเรื่องราวต่างๆมากมายด้วยเหตุนี้เองจึงก่อให้เกิดศาลย่านาคผู้คนต่างมาขอพรเรื่องความรักเพื่อจะได้พบคนรักที่ซื่อสัตย์ต่อกันการบูชาให้นำธูปสองดอกดอกไม้หรือพวงมาลัยมากราบไหว้แล้วก็ขอพร เทพองค์ที่เก้าเจ้าแม่กระซิบตำนานเราว่าเป็นธิดาของพญานาคที่ศรัทธาในพระพุทธศาสนาจนสิ้นชีวิตไปกลายเป็นนัดที่ชาวพม่าเคารพกราบไหว้ตามความเชื่อของชาวพม่าเชื่อว่าหากต้องการอธิษฐานหรือขอพรให้ไปกระซิบที่ข้างหูของพระแม่กระซิบแล้วใช้น้ำนมจ่อไว้ที่ปากบูชาด้วยข้าวตอกดอกไม้และผลไม้จะได้พรตามที่ปรารถนาเอาละครับคำถามวันนี้นะครับผมถามว่าเทพองค์ที่แปดนะครับมีชื่อว่าอะไรเอาละครับสุดท้ายนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์หรือว่าข่าวสารอะไรใหม่ๆนะครับแล้วเจอกันครับผม